ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่ เข้ามาชม ทางช่องตามฮอยเกษตรเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 10 มิถุนายน 2563 ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การ หว่าน เมล็ดพันธุ์หญ้ารูซี่นะครับ ซึ่งแปลงนี้นะครับ ผมก็ได้ หว่านไว้ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ หรือว่า 1 สัปดาห์ เฮาก็มาติดตามนำกันนะครับ ว่าเวลาผ่านไป ประมาณ 1 อาทิตย์ 1 สัปดาห์นี่ ต้นหญ้ารูซี่ มีอัตราการงอก หรือว่าอัตราการเจริญเติบโต มากน้อยเพียงใดนะครับ นี่ก็เป็น หญ้ารูซี่นะครับ ที่หว่านไว้ผ่านไป 1 สัปดาห์ ก็ถือว่า ให้ การ ตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์ในการหว่าน ในการปลูกดีพอสมควรนะครับ อัตราการงอกก็พอดีครับ บ่ถือว่าถี่ บ่ถือว่าห่าง นะครับ ถ้า ต้นใหญ่ขึ้นมานี่นะครับ ถ้าเฮาหว่านถี่เกินไป เฮาก็จะเฮ็ดให้ ต้นหญ้ามันน้อยครับ แต่ว่าถ้า เฮาหว่านบางเกินไป มันก็จะเฮ็ดให้ ต้นหญ้าเฮานี่ ได้ ปริมาณบ่หลายนะครับ นี่ก็คือหญ้ารูซี่หว่านไปประมาณ 1 อาทิตย์ก็ถือว่า ให้ ผลผลิตที่ เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ สำหรับหญ้ารูซี่เนี่ยก็เป็นหญ้าที่ปลูกง่ายนะครับ แปลงนี้ผมก็ได้พรวนดินนะครับ พรวนดินแล้วผมก็ทำการหว่านเมล็ดพันธุ์ แล้วก็เอาดินกลบเล็กน้อยนะครับ พอให้ กลบเมล็ดพันธุ์ได้นะครับ แล้วก็ รดน้ำไว้นะครับ นี่ก็ผ่านไป ก็ได้ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ก็นำมาฝากมาต้อนครับ เพื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ กำลังมองหานะครับ กำลังตัดสินใจในการปลูกหญ้านะครับ ก็เอามาประกอบการตัดสินใจให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ได้เบิ่งได้ชม แล้วก็เพื่อว่าท่านผู้ชมก็ อยากจะนำไปปลูก นำไปทดลองปลูกเบิ่งนะครับ ก็ได้นะครับ สำหรับหญ้ารูซี่นี่ก็ถือว่า เป็นหญ้าที่ ให้ผลผลิตดีพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นหญ้าที่มีโปรตีนใน ระดับกลางๆนะครับ ในระดับกลางๆ ที่ผมทดลองเบิ่งนะครับ ก็ เอาไปให้งัวให้ควายเบิ่งนี่ก็ กินดีนะครับ งัวควายกินดี แล้วก็เป็นหญ้าที่ปลูกง่ายนะครับ สำหรับเกษตรกรท่านใดที่ต้องการปลูกนะครับ ก็ลองไปติดต่อเบิ่งครับ ไปติดต่อเบิ่งศูนย์วิจัย อาหารและ พันธุ์พืชนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ อยู่ศูนย์วิจัยอาหารสัตว์ของจังหวัดนะครับ เขาจะมีเม็ดพันธุ์หญ้านะครับ เมล็ดพันธุ์หญ้าให้เฮานะครับ บ่ว่าจะเป็นหญ้ารูซี่ หญ้ากินนี่นะครับ หญ้ามูลาโต เขาจะมีให้เฮานะครับ หรือว่าจะเป็นพวกท่อนพันธุ์ของหญ้าหวานนะครับ เป็นท่อนพันธุ์หญ้าหวาน หญ้าเนเปีย หญ้าจักรพรรดินะครับ หรือว่าเป็นหญ้าแพงโกลานะครับ เฮาก็ไปติดต่อเบิ่งปศุสัตว์นะครับ ไปติดต่อเบิ่งศูนย์วิจัยอาหารสัตว์ของจังหวัดนะครับ เขาก็จะมีบริการเกษตรกรนะครับ เฮาก็เอาบัตรประชาชนนะครับ ไปแจ้งไปลงทะเบียนนะครับ ก็ไปติดต่อขอรับพันธุ์หญ้านะครับ มาปลูกได้นะครับ ช่วงนี้ก็ฝนกำลังมานะครับ เกษตรกรหลายๆ ท่านก็ปลูกนะครับ ปลูกให้เป็นอาหารสัตว์ในช่วงทำนานะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลทำนา เฮาก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ตามท่งตามท่าก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นหว่านข้าวดำนาแล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่เฮาเลี้ยงขังคอก หรือว่าเป็นเลี้ยงแบบยืนโรงนะครับ เฮาก็หาหญ้าหาหยังมาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะครับ ก็หญ้ารูซี่ก็เป็นหญ้าที่ให้ผลผลิตในปริมาณที่พอสมควรนะครับ พอสมควร แล้วก็โปรตีนก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆ นะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่พอมีพื้นที่ก็ลองปลูกเบิ่งนะครับ นี่คือหญ้ารูซี่ที่หว่านไว้ประมาณ 1 สัปดาห์ผ่านไปนะครับ ก็ถือว่าให้ผลผลิตนี่เป็นที่น่าพอใจนะครับ แล้วก็อัตราการงอกก็เป็นที่น่าพอใจ นี่ก็ยาวพอสมควรนะครับ อีกจักประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ เฮาก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ เฮาก็ใส่ปุ๋ยได้ แล้วก็เฮาประมาณ 45 มื้อนะครับ 45 มื้อถึง 50 มื้อ เฮาก็ทำการตัดได้นะครับ ตัดแล้วเฮาก็หดน้ำไปนะครับ ให้มันแตกยอดออกมาประมาณจัก 7 หรือ 15 มื้อนะครับ เฮาก็ค่อยใส่ปุ๋ย หลังจากนั้นไปก็ประมาณ 30 มื้อนะครับ เฮาก็ตัดอีกรอบสองได้นะครับ ถือว่าเป็นการให้ผลผลิตที่รวดเร็วอีกชนิดหนึ่งนะครับ มื้อนี้ก็นำมาฝากพี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเฮานำแหน่เด้อครับเด้อ กำลังใจอยู่แค่ปลายนิ้วนะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกท่านกดให้กำลังใจเฮาเข้ามานะครับ เพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อๆ ไปให้พี่น้องได้มารับชมนำกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับ ขอสวัสดีครับ